แกะรางมันออกก่อนนะครับ ผมพี่น้องนี่ นะครับ มันมีตัวล็อกรางมันอยู่นะครับนี่แบบนี้นะครับ แกะตัวล็อกรางมันออก สวัสดีครับผมพี่น้องพบพ้อกับน้องสลาครับผมแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่ง เปลี่ยนผ้าเน็ตหลังคาครับผม นี่ตอนนี้เรากำลังลื้อลงนะครับ ตอนนี้เรากำลังลื้อผ้าเน็ตลงเนาะพี่น้อง นะครับกำลังแกะกำลังลื้อออกอยู่นะครับ ผ้ามันขาดมันเก่า เดี๋ยวนะครับ นี่เรากำลังสิลื้อลงขณะที่เพิ่นกำลังแกะอยู่ แกะรางออกก่อนพี่น้อง แกะรางตัวล็อกตัวหนีบมันนะครับนี่มันเป็นรางตัวล็อกตัวหนีบมันอยู่นะครับ นี่ นะครับ เราสิเปลี่ยนผืนใหม่พี่น้อง โอ้ ยังไง โอ้ เสียวอยู่ตลอดเวลา ต้องต้องค่อยๆย่างนะครับ ย่างเร็วก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันครับ เปลี่ยนใหม่นะครับมันขาด นะครับมันขาด คักแล้วนะครับใส่งานมาหลายปีแล้ว ปีนี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่ครับ โอ้ย บาดเสียวขนาดนี้พี่น้อง <laughs> ลงๆโดดๆเลยนะครับ อืม <laughs> โอ้นะ นี่คือจอมยุทธละเจ้ อืมฮึฮึ โอ้ ไงงอง เอาความดิ